เศรษฐกิจจีนอ่วมหนัก ผลข้างเคียงการฉีดยาแรง จัดระเบียบเอกชนของรัฐบาลจีน ข่าววิกฤตเศรษฐกิจจีนเป็นที่พูดถึงกันอย่างหนาหูในช่วงที่ผ่านมา หนึ่งในปัจจัยที่เป็นสาเหตุหลักคือ การที่ทางการจีนเข้าจัดระเบียบเอกชนรายใหญ่ในแวดวงต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นการกวาดล้างสถาบันกวดวิชา ด้านเทคโนโลยี ไอ ที ลงโทษปรับอาลีบาบา ยักษ์ใหญ่อีคอมเมิร์ซของจีน โทษฐานละเมิดตลาดเป็นเงิน แปดจุดหก หมื่นล้านบาท หลังจากนั้นรัฐบาลจีนเข้าถือหุ้นบริษัทเทคโนโลยีทั้งอาลีบาบาและเทนเซ็นต์ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ทำให้มีสิทธิ์สามารถควบคุมทิศทางของบริษัทเหล่านี้ได้ ด้านอสังหาริมทรัพย์ เจ้ายักษ์ใหญ่ในจีนทยอยออกมาประกาศล้มละลายกันอย่างต่อเนื่อง จากสิ่งเหล่านี้ทำให้เกิดผลข้างเคียงที่ตามมาไม่ว่าจะเป็น เศรษฐีจีนหลายคนทยอยหายตัวไปอย่างลึกลับ เช่น กัว กวางชาง ประธานกรรมการบริษัทโฟโตซันกรุ๊ป ฉายาวอร์เรน บัฟเฟตต์เมืองจีน เปาฝาน ซี อี โอ China Renaissance Holding และแจ็คหม่า ที่หายจากจีนไปตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบ เพิ่งได้กลับประเทศเมื่อเดือนมีนาคมที่ผ่านมานี่เอง อีกทั้งเศรษฐีจีนกว่า หนึ่งหมื่นแปดร้อย คนได้เดินทางออกจากประเทศจีน ซึ่งบางส่วนพากันย้ายถิ่นฐานออกไปประเทศอื่นๆ จากรายงานการจัดอันดับความมั่งคั่งทั่วโลกปี สองพันยี่สิบสาม จีนสูญเสียตำแหน่งมหาเศรษฐีไปถึง สองร้อยยี่สิบเก้า คน ทำให้บริษัทเอกชนรายใหญ่ทั้งหลายในจีนเกิดความหวาดหวั่น ชะลอการลงทุน และลดการจ้างงานลง ส่งผลให้หนุ่มสาวว่างงานเป็นจำนวนมาก เพราะประสบการณ์น้อยกว่าคนที่เคยทำงานมาก่อน เรื่องเศรษฐกิจก็หดตัว หนักสุดในรอบกว่า สาม ปี ตัวเลขส่งออกติดลบถึง สิบสี่จุดห้าเปอร์เซ็นต์ ทั้งที่จริงแล้วในหลายๆประเทศนั้นมีการส่งเสริมเอกชนรายใหญ่ให้เติบโตในระดับโลก เช่น Apple Tesla Samsung และ Hyundai เป็นต้น สุดท้าย คนจีนจนลง ปัญหาหนี้สินเยอะขึ้น